สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 2 สิงหาคมนะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าของเราตัวเด่นก็คือ 4 กับ 2 ตัวรองก็คือ 9 กับ 1 นะคะ ถ้า 40 41 42 47 49 ถ้าจะเบิ้ลในตัวเด้อ 4 4 2 2 9 9 1 1 นะคะ 2 ก็ 2 0 2 2 2 2 0 2 1 2 2 2 4 2 7 2 9 5 2 4 1 4 2 9 2 6 4 2 6 3 2 6 นะ จับคู่ก็ 9 1 1 9 9 2 2 9 9 4 4 9 1 2 2 1 นะคะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 2 ก็ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 6 8 0 2 6 8 0 6 2 0 2 0 2 8 6 8 4 จับคู่ก็ 2 0 0 2 2 4 4 2 2 6 6 2 6 0 0 6 6 8 8 6 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาบ่ายมาซื้อเช้าเด้อจีน ทุกแนวทางอย่าลืมบ่ายซื้อเช้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ